สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้นะคะแอดมินเอก็นำเลขปู่ห้าเจ็ดแปดนะคะ มาฝากแฟน เอฟ ซี ทางช่องเช่นเดิมนะคะ อ่าหรืออ่าเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนี้เนาะก็อยากให้ฟังให้จบนะคะ สำหรับแอดมินเอก็ไม่ได้อะไรนะคะ ก็แค่อยากให้อ่าเพื่อน เอฟ ซี หรือ เพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนี้อ่าได้เงินเทวดามาใช้กันเนาะ อ่าสำหรับเลขโปรห้าเจ็ดแปดนะเพื่อนๆก็อาจจะงงเนาะเพราะว่างวดนี้อ่าไม่เข้าอะไรประมาณนี้นะคะทำไมแอดมินเอามาลง อ่าแอดมินก็เลยอยากให้เพื่อนๆนะคะที่ดูคลิปนี้ ฟังที่แอดมินพูดแล้วก็ พอฟังฟังที่แอดมินพูดจบแล้วก็ลองพิจารณาดูนะคะ สำหรับแอดมินเองก็เอามานำเสนอเป็น แนวทางให้เท่านั้นนะคะก็ลองฟังดูนะคะแอดมินก็จะบอกนะคะ สำหรับเลขปู่ห้าเจ็ดแปดนะคะที่จริงแล้วท่านเป็นคนที่คำนวณแม่นแล้วก็ได้เลข มาน้อยที่สุดเลยนะคะแต่ละงวดที่ท่านเลขออกปุ๊บแล้วก็ส่งมาให้ทางช่องนะคะ นะคะก็จะมีแค่สามชุดนะคะ อย่างงวดที่ออกเก้าห้านะคะแกก็คำนวณได้เก้าห้า ห้าเก้า ศูนย์ห้านะคะ แต่พอเช้ามานะคะแกก็จะมาเปลี่ยนตัวเลขนะคะคือแกนะคะ ปู่นะคะปู่ห้าเจ็ดแปดท่านไม่ค่อยมั่นใจหรืออย่างไรแอดมินก็ไม่ทราบนะคะ แล้วพอ งวดอ่าวันที่หนึ่งพฤศจิกนะคะเอ้ย วันที่สิบหกพฤศจิกนะคะ อ่าท่านก็พอเลขอ่าออกปุ๊บท่านก็มาคำนวณให้ปั๊บเลยนะคะก็คือได้สี่เจ็ดห้าเจ็ด หกเจ็ดนะคะ อ่าแล้วท่านก็ส่งมาให้อ่าทุกช่องนะคะอยู่มีช่องหนึ่งนะคะที่เอาเลขอ่าสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดไปลงนะคะมีอยู่ช่องหนึ่ง แต่ปูบอกว่าอย่าเอาไปลงนะอย่าเพิ่งลงนะอ่าเลขตัวนี้มันไม่เข้าปูเขาจะพูดแบบนี้เสมอนะคะปูบอกว่า ต้องรอเลขอ่าที่เขาเขาคำนวณได้อ่าเลขวิ่งอ่าที่เขาที่เขาวิ่งตัวละสามล้านนะคะปูจะบอกให้รอเลขตัวนี้นะคะ แอดมินเอก็สังเกตดูแล้วสำหรับ เลขปู่ห้าเจ็ดแปดนะคะที่เวลาแกเลขออกแล้วนะคะแกก็คำนวณให้นะคะคำนวณให้ แล้วก็ให้มาสามชุดนะคะก็จะเข้าตลอดเลยนะคะเข้าล่างนะคะส่วนมากจะเข้าล่างนะคะ แต่ปูก็บอกให้ซื้อบนล่างนะคะเวลาปูส่งมาสามตัวนะคะสามชุดนะคะปูก็จะบอกอ่าซื้อบนล่างอะไรประมาณนี้นะคะ สำหรับงวดนี้นะคะปูก็บอกว่ามีหกสอง เจ็ดสอง แปดสองนะคะ ย้ำนะคะ อ่ามีหกสอง เจ็ดสอง แปดสองนะคะ เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี หรือเพื่อนเพื่อนที่เข้ามานะคะที่ได้ดูคลิปนี้นะคะก็ลองพิจารณาดูนะคะก็ลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ไว้นะคะเดี๋ยวเอ่อ เดี๋ยวจะเป็นเลขอั้นเดี๋ยวจะเป็นเลขดังนะคะก็ลองเอาไป ซื้อลอตเตอรี่ไว้คนละใบนะคะสำหรับเลขปู่ห้าเจ็ดแปดนะคะ ว่าเลขที่ ท่านคำนวณให้มาก่อนนะคะมันจะเข้าหรือเปล่านะคะสำหรับเลขหกสองเจ็ดสองแปดสองนะคะก็ลองพิจารณาดูนะคะ สำหรับแอดมินเอก็ พูดตามความจริงนะคะก็อยากให้แฟน เอฟ ซี นะคะที่ติดตามช่องเอพารวยนะคะ ได้เงินเทวดามาใช้เนาะ แอดมินเอก็ขอให้เพื่อนๆนะคะโชคดีปังๆนะคะสำหรับงวดนี้จะได้มีเงินกลับบ้านนะคะ